เพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกกวักโพธิ์ทองกันนะคะ ปลูกให้มันเป็นพุ่มเป็นกอสวยเลยนะคะ ปลูกยังไงนะคะ ให้เขาแตกเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาโตเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือปลูกวันละหนอนมันกินนะคะ ไม่ทันได้ดูทิ้งไป สี่ห้าวันกลับมาถึงนอนหนอนมันใช้ <laughs> หมดนะคะนู่นไง ทีนี้ก็ต้อง เอ่อมาปลูกใหม่ให้มันสวยเป็นพุ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือ เนี่ยค่ะ ให้แตกเป็นพุ่มแบบนี้เป็นพุ่มใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ไปดูวิธีปลูกกันเลยค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือ กระถางนะคะ เพื่อนๆจะใช้กระถางแบบไหนก็ได้นะคะ แต่กุหลาบแดงจะใช้กะละมังนี่แหละค่ะง่ายที่สุดสำหรับกุหลาบแดงนะคะ เพราะว่ามันปลูกเยอะเกินนะคะ แล้วก็เจาะรูแบบนี้นะคะ เจาะเหมือนที่เห็นนะคะ ด้านใต้ไม่ต้องเจาะนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเจาะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเราใส่ปุ๋ยอะไร น้ำมันจะได้ไม่ลอดลงไปหมดนะคะ มันจะเหลือให้ บอนของเราได้เก็บกินอาหารนะคะ วิธีนะคะ วิธีง่ายๆ แล้วก็ประหยัดเวลา การรดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้กุหลาบแดงไม่มีขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวมันหมดเลยนะคะ กุหลาบแดงก็เลยใช้ถ่านแทนนะคะ รองพื้นไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาดินนะคะ ใส่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวดินใส่นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมีไข่อีกนะคะ แล้วก็จะปลูกต้นนี้นะคะ วันนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปลูกยังไงให้สวย และเรามาปลูกกันเลยนะคะ ใส่ถ่านหุงข้าวลงไปก่อนนะคะ กะปริมาณเอานะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆปลูกกระถางเล็กก็ใส่ไม่กี่ก้อนก็พอนะคะ แต่กุหลาบแดงปลูกกับกะละมังเลยใช้ถ่าน เยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ ดินนะคะ ดินที่กุหลาบแดงใช้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นดินขี้หมู ผสมขุยมะพร้าวนะคะ ที่ว่าหมักไว้แล้วนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ดินข้างบ้านก็ได้นะคะ เราค่อยผสม สูตรที่กุหลาบแดงเคยแนะนำไปก่อนๆนะคะ อันนี้มาลองปลูกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดินที่กุหลาบแดงใช้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ใส่ไปให้ท่วมฐานเลยนะคะ อันนี้ก็ ดินตัวนี้ก็ หมักไว้นานแล้วนะคะ เพราะว่ามันเก่ามากแล้วนะคะ ดูนะคะ ก็ดินก็แค่ เอาขุยมะพร้าวผสมกับ ดินมูลมูลมูลขี้หมูที่มันมันผุมันเก่าแล้วนะคะ ถ้าใหม่ๆนี่คือไม่ได้นะคะ ต้องเอาดินที่เก่ามากแล้ว แล้วก็ไม่มีเหมือนจะเป็นดินแล้วนะคะ ไม่ใช่มันเป็นมูลแล้วนะคะ ดินเก่านะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะคะ กุหลาบแดงไม่ถนัดใส่ถุงมือนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้สกปรกอะไรแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันนานมากแล้วเนี่ย ดินมันเก่า เนี่ย แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวปลูกกันเลยนะคะ วิธีปลูกปลูกยังไงนะคะ ให้เป็นพุ่มเลยนะคะ กุหลาบแดงก็จะปลูกต้นนี้นะคะ เพราะว่าต้นนี้มันมันจะมีน้อยอยู่นะคะ เลยอยากให้มันปลูกก็เลยเป็นกระถางเลยนะคะ เนี่ยค่ะที่เพาะไว้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ วิธีเนี่ยค่ะ ก็ขยายลงไปแบบนี้นะคะ นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะคะ อันนี้คือมันก็เริ่มแตกกอเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราปลูกต้นเดียวมันจะช้ามากนะคะ มันจะช้า อันนี้ก็คือให้มันกระจายรากก่อนนะคะแล้วก็อันนี้คือมันแน่นมากนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เราสามารถแยกออกมาได้นะคะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะแยกนะคะ แยกออกมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แยกให้มันแบบแตกแล้วเป็นพุ่มเลยนะคะ แบบนี้ ถ้าเราปลูกแค่ตรงกลางมันจะช้านะคะเพื่อนๆ ถ้าเราต้องการแบบเร็วๆนะคะ อันนี้คือปล่อยให้เขาใส่กอนะคะ นี่ดูหัวมันนะคะ ที่เพาะไว้ในหัวเต็มเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวไม่กี่วันก็เต็มค่ะจากนั้นก็เอาดินใส่เพิ่มนะคะต้นนี้เขาเรียกกวักโพธิ์ทองนะคะ เวลาเป็นพุ่มนี่สวยมากเลย แดงแบบใบเนี่ยสีออกมานี่สวยค่ะ เป็นถ้าเราปลูกเป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ กุหลาบแดงก็เลยต้องปลูกเพิ่ม เพราะว่ามันมีอยู่แค่สองกระถางนะคะ นี่แหละค่ะวิธีปลูกก็ปลูกแบบนี้นะคะ ถ้าเราปลูกกอเดียวมันจะช้านะคะ มันก็จะไม่เป็นพุ่มง่ายนะคะ มันนานกว่าจะมันเป็นพุ่มนะคะ ปลูกให้มัน แต่เราจะเปลืองต้นนิดนึงนะคะ ปลูกแบบนี้ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับที่กุหลาบแดงปลูกบอนก็ประมาณนี้ กุหลาบแดงลืมใส่เปลือกไข่นะคะ ถ้าเพื่อนๆ เออ ถ้าเพื่อนๆจะใส่เปลือกไข่รองข้างข้างล่างก็ได้นะคะ แต่กุหลาบแดงลืมใส่นะคะ เมื่อกี้นะคะ มัวแต่พูดนะคะ ลืมนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ใส่บนแบบนี้ได้นะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ บีบใส่ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้เขาแตกไวๆนะคะ มันจะทันใจค่ะ สูตรนี้ จะได้จะได้จะได้เชยชมเร็วนะคะ ถ้าปลูกแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ได้กัน น้ำกันอะไรด้วยนะคะ อันนี้จะมีมดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอรดมันก็หายนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาที่เสร็จก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ แล้วเรารดน้ำกันเลยนะคะ แบบนี้จะแตกเร็วมากๆนะคะเพื่อนๆ โคนโตเร็วค่ะ แล้วก็ แตกกอได้เร็ว แล้วก็เป็นพุ่มสวยด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูที่เสร็จแล้วนะคะ และนี่ค่ะ หน้าตาที่เวลาเขาแตกกอแล้วนะคะเพื่อนๆ เขาจะสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่ ปลูกแล้วก็แตกออกมาแบบนี้พุ่มเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่อยากปลูกแล้วก็ให้เขาแตกพุ่มแบบนี้เร็วๆนะคะ ก็ปลูกเหมือนที่กุหลาบแดงปลูกนะคะเพื่อนๆ ปลูกง่ายนะคะ ต้นนี้แต่ว่า จริงๆสีก็จะสดกว่านี้นะคะ ถ้าเราให้เขาโดนแสงบ้างนะคะ สีจะจัดแล้วก็สวยมากนะคะ จริงๆเพื่อนๆก็นำไปปลูกกันได้นะคะ ง่ายมากนะคะ สูตรนี้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ